Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ <laughs> ก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับเมื่อในเวลามืดๆค่ำๆแห่งนี้นะ <laughs> อ่าเราก็อ่าถามว่ามีแพ็กการแข่งขันเยอะแยะไหมก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยนะครับซึ่งผมไม่ได้ตีเลยนะครับที่ผมเข้ามาในโอกาสนี้มีอยู่แค่อย่างเดียวเท่านั้นนั่นก็คือตีลีกนะครับผม <laughs> ไม่ได้เราจะปล่อยให้ใครได้ gorgosuchus ไปไม่ได้นะครับผมอืมอ่าตอนนี้ก็ผมก็ล่วงลงมาจัดๆเลยนะจากอันดับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็อ่ะเป็นทางการหน่อย rank Dominator วู้ฮู้หรือ rank เพชรนั่นเองนะครับอันดับที่สามสิบสี่นะครับมีแต้มอยู่เก้าร้อยยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมเลยนะครับผมนั่นตกจากอันดับยี่สิบเอ็ดไหนดูอันดับหนึ่งนี่หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง เออคงไล่อันดับหนึ่งไม่ทันแล้วแหละแต่ว่าไม่เป็นไร อันดับไหนก็ได้การนะครับแต่ต้องอยู่ในแรงนี้นะวงเล็บนะครับ <laughs> มามาดวลกันซะหน่อยนะครับเออผมก็จะเอาเป็น ตัวไหนไปดีอะ <laughs> เอาตัวไหนไปดีอะที่มันจะสู้เขาได้เนี่ยโอ้โหผมว่าไม่น่าสู้ได้เลยแต่แถบแถบนี้อ่าแถบไคเปอร์เนี่ย <laughs> ผมก็จะเอาเป็นอย่างนี้ไปก็แล้วกันก็จะเอาเป็นน้ำไปหนึ่งตัวแล้วก็เนื้อไปหนึ่งตัว เฮ้ยตรงนั้นไม่เอาเลยดีฟ่าเอาตรงนี้ได้ป่ะ <laughs> ไปลุย ให้มันรู้กันไปว่าใครเป็นใครลุย โดนห้าแบงค์อีกแล้ว <laughs> แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าผมไปตามเก็บมาแล้วแบงค์ <laughs> ตามเก็บจากการอีโวตัวนู้นตัวนี้นะครับโอเค อย่างนี้ก็พอไหวอยู่นะพอได้พอได้ พอจู่จีอยู่แต่ไม่สูสีเท่าไหร่ฝั่งนู้นแข่งจริงๆนะครับโอเค แข่งจัดๆนะดูดิห้าพันเจ็ดนะโอ้มันเพิ่งซื้อไปเมื่อเช้าอะวะสองตัว <laughs> มีสิทธิ์นะเนี่ยเออผมจะ ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนอันตรายจัดๆเลยนะครับโดยเฉพาะไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยดูดีมีแปดร้อยหกเลยหายเปลี่ยนมาผมตายทันทีเลยนะครับมา <laughs> เปลี่ยนตัวโอ้มีหนึ่งโอ้หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เก้าสิบห้าไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> อ่าโอเคอือแล้วทำไมมันไม่เปลี่ยนตัวสุดท้ายมาวะยังงงๆอยู่นะครับอ่าป้องกันหนึ่งแล้วก็อ่าเหลือไว้หนึ่ง <laughs> เล่นแผนอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ก็โอเคอยู่ยังไงเราต้องมีต้องมี stack ไว้เปลี่ยนตัวนะ <laughs> ถ้าไม่มี stack ไว้เปลี่ยนตัวสงสัยจะล้มยากแปดเก้าเก้าก็ตีเก้าร้อยนะครับ มาใส่มาเลยฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วเจ้าเขาไฟ เขาฉันสวยกว่าตั้งเยอะอันแน่เก็บไว้หนึ่งเหมือนกันนี่เว้ย ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยเออ ไม่ได้นะเนี่ยถ้าเราตายไปนี่ แย่เลยนะตัวนี้นี่ เป็นตัวคุมเกมเลยนะตายไม่ได้นะเนี่ย <laughs> ตายได้ดิทำไมจะตายไม่ได้มาเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าทำไมถึงตายได้มันเลย ดูสิ ผมว่าผมไม่ชนะน่าจะ ล้มได้สองตัว โดยประมาณนะครับโจมตีสี่ผมไปแล้วนะครับเออโชคดีอาราเล่เพื่อนๆทั้งหลาย <laughs> เพื่อนๆที่อยู่ทั้งหลายล้มไม่ได้ด้วยโอเคมีแปดนะครับเปลี่ยนมาชึม อือหือแล้วเราไม่มีน้ำแล้ว ชิบหายจะจัดเลยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมโอ้โหต้องโจมตียันสี่เลยเหรอโจมตีจะจัดเลยนะตัวนี้มีแปดร้อยนะครับ แปดร้อยโอ้โหป้องกันสุดตัวเลยนะเนี่ย เอ่อผมไม่ป้องกันอะมา <laughs> ไม่ป้องกันใดๆดังนั้นตายซะนี่นะเรียบร้อย มันต้องคิดนานหน่อยอะไม่คิดนานหน่อยไม่ได้เลยนะเนี่ย ชิบหายจะจัดเลยนะเนี่ยถ้าผมป้องกันนะแล้วผมกลัวว่าเดี๋ยวต่อไปมันโจมตีสามมีค่าเท่ากันนะครับโจมตีสี่โอเค เงียบเรียบร้อยเมกาโลซอรัสที่มันไม่ธรรมดาจริงๆ <laughs> โอ้ยแล้วเท่าไหร่เนี่ยถึงจะโจมตีถึงสองพันหกเนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่เลยเหรอแต่ผมรับ damage ได้ทีหนึ่งนะครับ แปดร้อยโอเคมา <laughs> มาวัดใจกันตายซะนี่นะเอาสิแต่ผมได้เปรียบอยู่เพราะผมมีป้องกันสามนะ <laughs> มามาวัดใจกันโอ้โหมันโจมตีแปดร้อยแต่มีเลือดพันสามเองนะเราโจมตีมันสองมันก็ตายแล้วเนี่ยมา โอ้โหคิดหนักจะจัดโจมตีสี่เสร็จโกชนะซะงั้นนะ <laughs> ให้มันรู้กันไปนี่อินโดมินัสเล็กเจนสองนะโฟ้ยตายซะอย่าอยู่เลยตบพิฆาตนี่นะโอ้โหชนะไปได้อ่ะจริงๆไม่น่าชนะเลยนะ ตัวนั้นมีเลือดต้องห้าพันฝ่าโอ้โหเรียกว่าฟุกจะจัดจริงๆมันไม่ชนะแล้วนะนั่นนะ <laughs> โอเคเรียบร้อยโอ้โหขึ้นมาอุ้ยดับยี่สิบหกเลยเหรอเจ๋วจำสุดๆนะครับอืมขอแบงค์สักหนึ่งร้อยก็แล้วกันไหนๆเฮ้ยได้การ์ดไปเลยอ่า มันบอกมึงจะเอาการ์ดไปทำไมเพราะเดี๋ยวมึงก็ปลดล็อกแล้วไงอะไรอย่างเงี้ย นะคงใช่ป่ะมีโอกาสนะ <laughs> คงมีโอกาสแหละเออผมก็จะเอาเป็นเอาซูคัสไปตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอานกไปตัวหนึ่งอ่านกไปตัวหนึ่งเลย <laughs> มามาดูกันตัวพึ่งฟื้นนี่แหละเอาตัวพึ่งฟื้นมาเล่นก่อนมันคงบอกว่าไม่ให้กูพักกูบอลเลย <laughs> มึงเอากูไปแลใช้อีกแล้วเหรอใช้งานจัดจัดช่วงนี้เออเออ ต้องร้องเออเลยอ่ะเข้าทางจะจัด <laughs> ป้องกันไว้ก่อนสิให้มันไล่ลำไปก่อน <laughs> มันอยากจะลำอะไรให้มันลำไปนะครับโอเค ไดโนอะไรอะไดโนชิรัสนะ <laughs> ชื่อเรียกยากเหลือเกินแต่ละตัวหูสามพันห้าสามพันห้าหมดเลย ทั้งเนื้อทั้งพืชเลยแต่พลังโจมตีไม่เท่าไหร่นะครับดูดูดีๆกับเราโอเค ไอ้บ้านี่เล่นไม่ซื่อแล้วนะครับ นั่นไงเห็นไหม <laughs> เล่นไม่ซื่อแล้วจริงๆด้วยโถ่เอ้ยจะเปลี่ยนนุกมาตายก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอานุกไว้ก่อนนะครับ ยิบหายแล้วโดนโจมตีสองแน่โจมตีสี่ไงแล้วเข้าสองนะเอื้อผมตาย บ้าจัดเลย <laughs> บ้าที่สุด มันเกิดอะไรกันเกิน ทำไมเรื่องบ้าๆอย่างนี้ถึงเกิดกับฉันโจมตีหนึ่งโจมตีสองแล้วก็ ตาหน้ามันมีสามใช่ไหม เมื่อตาหน้ามันมีสามผมก็จะ อันตรายนะเนี่ยหกหนึ่งหกหกสองสิบสองไม่ได้นะครับ เอ่อต้องป้องกันสองแล้วเหลือหนึ่งก็โถเอ้ยถ้ามีเลือดเยอะกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะนี่ถ้าเป็นอินโดมินัสเล็กนะมีเลือดพันเจ็ดนี่เฮ้ยผมลืมไปว่า damage มันต้องลดอะ ตายแล้วพี่ป้องกันต้องสองแน่โอ้โหเสียดาย stack เสียดาย stack สุดๆ <laughs> มาแต่ไม่เป็นไรอะมาผมว่ามันไม่โจมตีอะเอาเปลี่ยนตัวว่าโอเค โจมตีสองยังอยู่ได้สบายๆเพราะเราแข็งแกร่งจะจัด <laughs> เฮ้ย เอ้ยทีนี้เราครบแล้ว stack อ่าเปลี่ยนตัวนะครับชึม โอเคพอเปลี่ยนตัวมาเสร็จแล้วก็เก็บไว้เพื่อนหมดเลย <laughs> ดูสิว่าแกจะกล้าทำอะไรฉันไหม กล้าหรือเปล่าเปลี่ยนตัวมาชัวร์จากสภาพนี้นะครับ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวไม่เปลี่ยนมาโจมตีสองผมไม่ตายนะเนี่ยโอเคนานไงยังอยู่ <laughs> การที่ฉันยังอยู่อย่างนี้แกก็เตรียมตัวตายได้เลย สามพันห้าเลยนะ เยอะนะโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่ อืมโจมตีห้า โจมตีห้าโจมตีห้าพอแล้วก็เหลือไว้เพื่อนสาม อันแน่ <laughs> รู้รู้อยู่เอาสิ <laughs> เล่นหลอกล่อไปเรื่อยนะครับโอเคทีนี้มันโจมตีผมแค่สี่เองชิบหายแล้วเหลือหนึ่งอีกมึงนี้มันบ้าจะจัดเลยคนนี้ โจมตีสี่เหลือหนึ่งอีกโอ้โหเอื้อผมตายนะแต่ว่า โล่งใจ <laughs> สามพันห้าเหลือแค่นี้โล่งใจสุดๆมา ทีนี้ละเมอ โจมตีหนึ่งโจมตีสองแล้วตัวนี้โอ้ย เห็นแล้วเหลือสองร้อยจำได้ เออเกือบสามร้อยสองร้อยเกือบสามร้อยใช่ไหมอ่าผมก็คิดสามเลยสามหกเก้า ป้องกันหนึ่งป้องกันสอง เอ้ยสบายเออสามก็ได้อะ <laughs> ป้องกันมันเยอะๆหน่อย <laughs> เฮ้ยจริงๆผมป้องกันมันแค่สองก็พอนะแล้วก็เก็บ stack ไว้ล้มมันก็ได้นะแต่ว่าเอาอย่างนี้แหละ เพื่อความชัวร์ในชีวิตและทรัพย์สิน <laughs> มา ไม่กล้าใส่หรอกโถ่เอ้ยแค่ตัวใหญ่เฉยๆอะโซโนล่า แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้ นี่ออฟเตอร์แฟงนะนี่เพื่อนนายนะจะบอกให้ เอ้ยโจมตีสองเสร็จโกนะครับถ้ามันไม่โจมตีนี่ผมยัง วิดวิดเซ็งๆว่ะ <laughs> โจมตีมันแฟงพิฆาต กัดตรงคอมันนี่นะเรียบร้อยกัดตรงคอมันไปเลยเฮ้ย โอ้ตัวใหญ่กว่าแฝงต้องเยอะโอเคชนะแล้วนะครับเฮ้ย โอ้โหได้สามสิบเจ็ดเลยอะทะยานขึ้นไป อือหืออันดับสิบแปดแล้วอะแจ๋วแจ่มสุดๆโอ้ยพวกนี้เขารักพันกันทั้งนั้นเลยเฮ้ยช่วงนี้ห่างมากเลยว่ะ ดูดิในจากช่วงพันไม่ห่างนะครับตรงช่วงสองพันไปสามพันนี่ห่างมากเลยนะครับโอเค <laughs> เราก็อยู่อันดับต้นๆไว้เนี่ยแหละอุ่นใจสุดๆนะครับยังพรุ่งนี้สิวันอาทิตย์เนี่ยแหละ <laughs> เออเรียกว่าระเบิดศึกกันอุตลุดอย่างแน่นอนนะครับวันอาทิตย์นี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องพูดถึงนะตัวนี้เป็นตัวตัวนี้ตัวนี้นะครับอ่าอาศัยเลือดเยอะไว้ก่อนได้เปรียบจะจัด <laughs> เฮ้ยเลย มาเลย <laughs> มาดูฝั่งตรงข้ามหน่อยครับว่าศัตรูของเราแข็งแกร่งแค่ไหนผมว่าแข็งสุดอะ ยกสามนี่มันต้องสุดๆแล้ว ปกติแล้วนั่นไงเห็นไหมอุ้ยน่ากลัวตัวกลางตัวเดียว ตัวอื่นไม่น่ากลัวเฮ้ยแล้วเรามีน้ำมาตัวหนึ่งด้วย แต่ว่าน้ำเราต้องมีนะเพราะว่ามันเนื้อสองตัวเลยเห็นไหมนี่เรียกว่า มันธาตุไฟนะเนี่ยอืมเรียกว่านายป้องกันฉันฉันป้องกันนายนะเนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับ พวกนี้ทำไมมีเมกาโลกันเยอะจัง <laughs> ทำไมเราไม่มีเมกาโลซอรัสกับเก่ามั่งวะ <laughs> ไม่มีนะเพราะว่าตอนที่มันเปิดลีกทีแรกอ่ะผมเพิ่งเลเวลต่ำๆนะครับดังนั้นเลยเลยสู้แย่งชิงมาไม่ได้นะครับ เออเซย ในโอกาสจะเก็บ stack ด้วยพวกนายใจดีจัดจัดเฮ้ยทำไมพวกนายนี่ ใจดีอะไรเช่นนี้ พูดเลยใจดีมากๆพันสองเลยนะ เลือดก็สามพันแปด <laughs> เยอะมากเยอะจัดจัด มา อือหือโอ้โหว่าจะคิดได้ เรียกว่านี่ ผมเดินรอบบ้านนี่สามรอบแล้วยังกลับมาเล่นทันเลยนะครับเออ โอ้ย เราต้องป้องกันสามนี่ <laughs> จะอยู่ได้ยังไงอะต้องป้องกันสามนี่ครับอืม มันกลัวเหมือนกันนะมันกลัวเดี๋ยวเราจะฟุบออกมานานเนี่ย <laughs> เออซ้ำผมยังอยู่อมตะสุดๆเอออย่างนี้ก็ต้อง ป้องกันป้องกันสามแล้วเก็บไว้หนึ่งไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> กะอู้มันไม่น่ารีบโจมตีเลยเรื่องของเรื่องนะครับเออทำไมนายทำกับฉันเงี้ยฉันจะได้มี stack ให้เพื่อนได้เปลี่ยนตัวไง ว้าไม่ดีเลยขี่กาล่าหรือโจมตีสามผมไปแล้วนะครับมันเหลือไว้หนึ่งอีกต่างหากโอ้โหบ้าบอจะจัด อืม แย่จัดๆเลยนะโอ้ตัวนี้พันสองนะครับถ้าผมเปลี่ยนตัวมา ผมโจมตีสามต้องป้องกันสี่เลยนะครับเออเปลี่ยนตัว <laughs> ต้องใช้แผนเด็ดนะครับ โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามแล้วก็ป้องกันสี่เลยนะครับโอเค <laughs> เฮ้ยลืมไปมันมีหนึ่งอ้ายตายแล้วชิบหายแล้ว <laughs> โดนมันโจมตีแน่ผมว่ามันเปลี่ยนตัวเออเนี่ย <laughs> เปลี่ยนตัวจริงๆด้วยโอ้ยแต่ผมจะสู้สองตัวหลังนี้ไม่ไหวอะดิตายแล้วแพ้จะจัดนะเนี่ย อะไรทำอะไรไม่ได้ฉันนี่มันแข็งแกร่งที่สุด <laughs> กล้าพูดเลยว่าแข็งแกร่งสุดๆเราไม่มีตัวเป็นเหยื่ออารมณ์แล้วว่ะทำไงดีวะเนี่ย มันโจมตีสองมันมีหกนะผมก็จะ ถ้าเปลี่ยนตัวโอ้โหสู้ไม่ได้แน่ สู้ไม่ได้จัดๆเลยนะครับต้องทำอย่างนี้นะครับเอาแล้วชิบหายแล้ว <laughs> เหลือทีเล็กตัวเดียวอะมาโถ สู้เขาไม่ได้เลยอะโอ้โหแข็งแกร่งมาก โดยเฉพาะตัวนี้แหละบอกแล้วอันตรายสุดๆเลยนะครับเอ้ยซ้ำผมตายไปแล้ว <laughs> ชิบหายจะจัดเลยแต่กิมโจมตีผมเท่าไหร่ไม่รู้ผมไม่ได้ดูด้วยเพราะว่าผมรู้แล้วว่าผมแพ้นะครับผมก็เลยไม่ได้เล็งเลยเมกะโลมีแปดร้อยใช่ไหมเรายังรับ damage ได้ทีหนึ่งนะครับป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามเหลือไว้หนึ่ง เอ้ยเหลือหนึ่งอีกแล้วโอ้โหไม่ได้ดูไงเออ ผมล้มไม่ได้สักตัวเลยอะดูสิชิบหายแล้วตายแงแก <laughs> ล้มไม่ได้สักตัวแกดู ล้มได้ไหม ดูสิเอามาใส่เข้ามา เอ้ยโจมตีสี่เอ้ยเกือบตายผมเอ้ยยังอยู่ <laughs> ไม่ได้เราต้องล้มได้สักตัวแหละโอ้โหเราแข็งแกร่งขนาดนี้โจมตีหนึ่งโจมตีสองแล้วก็พี่ป้องกันสามมันไม่อยู่แล้ววะ <laughs> ยังไงก็แพ้นะครับโอเค ตายซะซึมเรียบร้อยโอ้โหจำสแต็กมันไม่ได้เลยอ่ะจิตใจไม่รู้ไปมุ่งอยู่กัน <laughs> บอก ไม่กลัวอยู่แล้วเมกาโลมันอาจจะจมมันนิสัยมันชอบเหลือหนึ่งใช่ไหมมันอาจจะโจมตีสี่โจมตีสามเหลือหนึ่งก็ได้ <laughs> มันจะไปโจมตีใส่ใส่เออเออ <laughs> พูดยังติดติดกัดกัดนะคิดดู <laughs> โอเคเรียบร้อย อู้ทีเล็กก็ไปแล้วอะโอ้โหอันตรายสุดๆเลยพวกนี้ยิ่งใกล้ข้างบนนี่มันยิ่งแบบว่า ไม่รู้มันจัดอะไรมาให้เรา <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งครับแล้วก็ตัวนี้แล้วก็เอา ตัวนี่อ่าโอเคเอานกไปดีกว่าเอานกไปเล่นนะ <laughs> เลย ผมก็ไม่คิดอะไรมากครับเล่นเบาๆสบายๆเพราะว่าอยู่อันดับประมาณนี้ก็อุ่นใจอยู่นะ <laughs> เออเออถ้าอย่างนี้สิ ค่อยพอเออไปวัดไปวะคุยกันได้หน่อย ไม่ใช่เล่นอะไรเนี่ย <laughs> โอเค จี เอ็ม ก็จัดมาโอ้โหแบบ เออเรียกว่าเราเหนื่อยอ่ะเหนื่อยจิตใจอ่ะ <laughs> บางทีมันอ่อนมันมันต่างต่างค่าพลังกันเยอะเหมือนกันนะถ้าดูจากลักษณะนะเออแต่แกจัดมาให้ผมสามพันสี่อ่ะ <laughs> บ้าจะจัดเลยอ่ะโอ้โหแล้วตัวแบบว่ายังไงอ่ะฮีโร่ของเรา <laughs> ไดโนเสาร์ของเราโถ่เอ้ยยังแบบว่า นะ แค่พันฝ่าๆตะเกีย แต่ละตัว ดูมันจัดสิอันนี้ค่อยว่ากันหน่อยมาสองพันฝ่าๆกันนะครับต่างคนต่างสองพันฝ่า <laughs> แต่มันจะได้เปรียบเรื่องพลังโจมตีนิดนึงนะโอเค มา ไม่กลัวอยู่แล้ว ทำอะไรฉันได้แค่นี้แหละพวกแก เอาอีกแล้วสถานการณ์เดิมเลยนะครับ <laughs> ผมว่ามันจะโจมตีเท่าไหร่อะผมว่ามันโจมตีสี่ถ้ามันโจมตีสามผมตายไม่ตาย <laughs> แต่ว่ามันคิดว่าผมอาจจะป้องกันนะครับ นั่นไปแล้วนะครับเออทำได้ดีมาก ลูกรักของพ่อ <laughs> โอเค แค่นี้ก็จัดการได้สบายๆนะครับโจมตีหนึ่ง โจมตีสองโจมตีสามนะครับแล้วก็ดูตัวนี้ก่อนมีหกร้อยกับเจ็ดร้อยเฮ้ยตัวเจ็ดร้อยนี่ไม่ต้องไปคิดมันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องลดไปครึ่งหนึ่งนะครับผมก็จะป้องกันหนึ่งป้องกันสองผมเปลี่ยนตัวมามีสามใช่ไหมเออสบายดี <laughs> ตายซะกัดเงียบเรียบร้อยแองกิโลเจนสองก็ไปแล้วว้าวผมอยากได้ตัวนี้มากเลยแบทคิโอซอรัสนะครับมันเคยเปิดแล้วนะครับลีก แต่ว่าผมก็ก็แพ้เลเทมเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้อะตอนนั้นเป็นราชาการ์ดทองอะมีแต่การ์ดทองอย่างเดียวเลยนะครับ นั่นไงมีสามจริงๆด้วย <laughs> เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนนกไปขยี้แก <laughs> โจมตีสามอาซัมอาซัมยังอยู่ได้สบาย <laughs> ศัตรูของแกไม่ใช่ฉันหรอกเปลี่ยนตัว นี่ศัตรูของแกบินมาแล้ว <laughs> มันจะน่าอับอายไหมถ้าแกตายด้วยนกน้อยเนี่ย ฮะฉันก็บอกตายซะเถอะอย่าอยู่เลย ตบหน้าเขาไว้นี่นะ <laughs> โอ้โหตัวอย่างกับยักษ์กระมารโดนนกตัวกระต้อยตบตายนะครับใจสอชิบหายเลย <laughs> มา อุ้ย อันนี้สิไม่สอแล้วตัวใหญ่จะจัดเลย <laughs> นี่เรียกว่ามันเป่าลมเราก็ตายแล้วมึงเนี่ยนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะเป่าลมฟู่เราตายไม่ไม่ไม่ตายเลยเนี่ยเอ้า เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ <laughs> โจมตีเลยไหมโมโหเนี่ยด้วยความโหโจมตีเลยดีกว่า ด้วยท่าไม่ตายสูงสุดเลยเอ้า ยอมตายซะงั้นอ่ะอย่างนี้ก็ได้ <laughs> บินเข้าไปโอ้โหตัวใหญ่ใจเสาะจะจัดตายซะไอ้พวกใจเสาะเรียบร้อยโอ้โห เฮ้ยใจเสาะจัดจานนะครับโอเคเรียบร้อยโอ้โหชนะได้มันนกน้อยเนี่ยเหลือเชื่อจัดจาน <laughs> เออใจเสาะซะงั้นนะเอ้าเฮ้ยสิบสามแล้วนะเนี่ย <laughs> อุ้ยแต่มันห่างตรงนั้นนะโถเอ้ยตรงนี้มันใกล้หน่อยเท่านั้นเองนะครับอืม ตรงนั้นห่างมากเลยนะระหว่างช่วง สองพัน กับ สามพัน นะครับเฮ้ยเลยการ์ดแล้ว หงุดหงิดตรงเนี้ยอย่าได้อาหารกับแบงก์กันแล้วเอ้ยอย่าได้อาหารกับเงินกันแล้วกันนะครับแบงก์เขียวต้องเอาสิ <laughs> มาลุยลุยกันต่อนะครับ เออเอาตัวไหนไปเล่นดีอ่ะโอ้โห นี่มันมันเล่นง่ายจนเราไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วอะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งตัวนี้ไปตัวหนึ่งตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวก็เอาไว้ก่อนแล้วกันเฮ้ยลุย อ่ามาดูคู่ต่อสู้กันหน่อยนะครับทีนี้จะแข่งแค่ไหนสติงเกียว <laughs> อย่าผมว่า นั่นไงเห็นไหมสามพันหนึ่งเนี่ยสามพันนะตัวหลังโอเค <laughs> แต่ฉันไม่ใช่กระสอบทรายให้แกกัดอีกต่อไปแล้ว <laughs> ฉันแข็งแกร่งที่สุด ป้องกันก่อนแข็งแกร่งที่สุดดูดาโคเล็กก่อนนะครับดาโคเล็กมีเก้าร้อยยี่สิบสองนะครับตีไปพันหนึ่งเลยเพราะว่าเวลามันกัดแล้วมันบวกค่าอ่า เรียกว่าค่า เอ จี นะครับ <laughs> ค่า damage เด้มาดูค่า เอ จี อะไร <laughs> เมื่อเอา ไม่กลัวอยู่แล้วแกก็มีแค่สามมา <laughs> โดนไปทีนึงก็ไม่ตายหรอกฉันเอามันตายอยู่แล้ว มา <laughs> มาเลยมาเลยมาเล่มาเล่มาเลยทำเปลี่ยนมาอย่างเงี้ยเขาล็อกผมเป๊ะเลยนะมา <laughs> ฉันจะแสดงอะไรให้แกดูโจมตีสองเหลือไว้หนึ่งแจ๋วแจ่มสุดๆเดี๋ยวฉันจะแสดงอะไรให้แกดู เออมันเหลือหนึ่งแต่หน้ามันก็จะมีสี่ใช่ไหม มีสี่เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดอุ้ยไม่ได้นะโดนโจมตีสองพันฝ่านะครับผมจะป้องกันสามไว้ก่อน <laughs> มามันมีสี่นะครับผมโดนเป้งเดียวไม่เท่าไหร่เดี๋ยวผม เดี๋ยวแกจะได้รู้ <laughs> ถึงความน่ากลัวของฉัน โจมตีสองไม่กล้าเลยอ่ะคิดดูมันเลยไม่กล้าเลยอ่ะ โจมตีสองเหลือไว้สองนะครับ โจมตีสองเหลือไว้สองผมว่ามันเหลือไม่ได้เหลือไว้ป้องกันนะเออผมจะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อใส่ให้หมดแม็กไหม ใส่หมดแม็กไหมไม่ไม่ใส่ดีกว่า <laughs> ไม่ใส่ดีกว่าอ่า <laughs> รู้กันนะครับโอเคมันป้องกันหนึ่งจริงๆด้วย <laughs> มาทีนี้ล่ะแกจะโจมตีฉันเท่าไหร่โจมตีห้าเสร็จติดกับ <laughs> ติดกับยังฉับพลันโอเค โดนหลอกนะครับผมเนินเราต้องมีสับขาหลอกกันนิดนึงนะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสบายแล้วเก็บไว้เพื่อนได้หมดเลย <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยดาโกเล็กนี่นะตอนแรกผมกะว่าจะเปลี่ยนมากระโดดถีบมันนะครับแต่ว่า ไอ้ไอ้บ้านี่รู้สึกว่า เทคนิคเยอะเหลือเกิน <laughs> กลเม็ดเป็ดพายเยอะเหลือเกินแสดงว่าประสบการณ์มันสูงนะครับมาเลย โจมตีสิไม่สูงเจ้าเล่ห์เท่าเราหรอกจะบอกให้ <laughs> โอเคมีแปดร้อยเก้าสิบสามเนี่ย <laughs> ล้มไม่ได้ไงไม่รู้ไปสามวงสามพันอะไรไม่อยู่ในสายตาพูดเลยป้องกันหนึ่งแล้วก็อ่าอุ้ย มีหกร้อย ไม่ถึงหกร้อยดีด้วย <laughs> ไม่ถึงหกร้อยดีด้วยอ่า ไม่ถึงหกร้อยดีด้วยอ่ะป้องกันนี่อ่า หกหนึ่งหกหกสองสิบสองโอเค อยู่ได้สบายสบายตายซะอย่าอยู่เลยตามเรียบร้อย อันโอ้ไม่ถึงหกร้อยด้วยเห็นไหมเขาบอกแล้วไม่ถึงหกร้อยดีนะครับ <laughs> ไอ้ไทโรโนบานแชงผมอยากเห็นไม้ตายมันเหมือนกันนะตั้งแต่สู้กับมันมายังไม่เคยเห็นใครได้ใช้ไม้ตายเลยนะมันได้ได้ใช้ไม้ตายได้ไงเพราะว่าเราเก็บ stack อย่างเดียวอ่ะมันเลยต้องป้องกันป้องกันนะฝ่ายตรงข้ามตายซะอย่าอยู่เลย ไอ้บานแชง ไม่ตายก็ไม่ใช้ตายซะเถอะ ไม่ตายก็ใช้กันอย่างงี้นี่นะกวดหน้าเขาให้นะครับเรียบร้อย อุ้ยตั้งแต่เล่นมาแพ้มันยังวะเนี่ย <laughs> แพ้แล้ว <laughs> อ่าได้สามสิบสี่นะผมอืมก็แพ้ไปยกหนึ่งไงปะโถจำไม่ได้ซะงั้นนะ <laughs> โอเคอยู่อันดับเก้านะครับ ซึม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 แล้วก็ได้เงินตามระเบียบ <laughs> ยิ่งอยู่สูงยิ่งให้ของดีดีพูดตรงๆอ่ะพอดีฝ่านะครับอยู่อันดับเก้าก็แล้วกันไหนๆก็ไหนๆเฮ้ยมีหมีแพนด้าด้วยเหรอ มีหมีแพนด้าลงเข้าแข่งขันด้วยเหรอแต่กี้ผมเห็นหมีแพนด้าแวบๆอยู่ไหนวะหมีแพนด้า เฮ้ยมันมีหมีนี่ไง แพนด้าอยู่อันดับสิบห้าแพนด้ายังเก่งกว่าเราอีกเหรอ <laughs> โอ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยโอ้โห เพิ่งรู้หมีแพนด้าก็ชอบไดโนเสาร์เหมือนกันนะอ่ะพอดีฝ่านะครับ <laughs> เพอเจอไปเยอะแล้วอ่าถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยนะมาพี่ก็ตีลีกโชว์แล้วนะก็สบายสบายลีกนี้ เป็นของฉันแน่นอน <laughs> แต่วงเล็บนะต้องมีเวลาเล่นนะเพราะว่าผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผมจะมีเวลาในการเล่นแล้วก็รักษาตำแหน่งไว้สักเท่าไหร่นะครับก็เลยตีตุนเอาไว้นะอ่ะถ้าของใครเป็นยังไงก็อ่าฝาก ฝากพูดได้นะขิงกันก็ได้นะถ้าพูดถึงถ้าใครได้ที่หนึ่งนะ <laughs> ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ได้ที่หนึ่งแต่สำหรับคนที่กำลังต่อสู้ดูเดือดอยู่กำลังแบบว่ายังไงอะสูสีดูดีหรือว่ากำลังจะขึ้นแรงเพชรหรือยังไงก็ขอให้ต่อสู้ต่อไปนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าใครสู้ไม่ได้จริงๆก็ก็ยอมก็ได้นะเพราะว่าตัวพี่เองก็ไม่ได้การหลายลีกเลย <laughs> พูดเลยยิ่งตอนเล่นตอนแรกๆอ่ะแทบจะไม่ได้การเลยนะครับวิบวับนะอ่ะพอดีฝ่านะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างเลยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งให้นาย Pop Xman คนนี้ด้วยนะครับผมกด sub ด้วย <laughs> อ่ะต้องลาไปจริงๆแล้วครับ see you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปลูกโฟ้ย